เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมมันซิ่งขนาดนี้เนี่ยพี่เตย
มาใหม่อีกแล้วนะคะ ตัวนี้กับ K-Lion Ranger 265 เองน้องเมย์
เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันนี้เองเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วเปิดตัวปุ๊บนะคะ ก็มาถึง Jaosuabike แล้วนะคะ พร้อมส่งให้ลูกค้าทุกคนเลย รอบนี้ออกมาเนี่ยสีแต่ละสีเขาคิดมาให้แล้วแบบเท่แบบพรีเมียม luxury แน่นอนนะคะ อันนี้สีที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ยคือเป็นสีหลักของรุ่นนี้เลยนะเป็น
เป็นสี signature เลยไหม
ใช่แล้วเป็นสีหลักของรุ่นนี้เลยนะคะ ชื่อสีว่าเป็นสี Desert Storm น้องเมย์ตัวนี้นี่นอกจากจะเป็นสี Desert Storm ตัวนี้นะคะ สีใหม่ของ K-Lion แล้วยังมีอีก 3 สีนะ นี่เลยเป็นสีดำนะคะ Battle Core Black นะคะโหยดุดันมากๆ
โอ้โหสวยมาก
ก็คือชุดสีเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยทั้งตัวนะคะ
มาเดี๋ยว
กับลายสกรีนที่ตัดมาเป็นสีแดงกับเทาเข้มแบบนี้นะคะ เท่มากๆดุดันสุดๆไปเลยน้องเมย์ตัวนี้นะคะเป็นสี Ranger Red นะคะบอกเลยว่าเป็นสีแดงสวยมากแบบถูกต้องมากนะคะ เข้ากับลายสกรีนแล้วก็เข้ากับชุด ตัวนี้ก็คือเป็นสีเทานะคะ เป็นสี Steel Mist Grey นะคะ มันเป็นสีเทาที่แบบว่ามันจะออกเงาแบบเหมือนโลหะ
เงาเหมือนโลหะ
ใช่นะคะ สวยมากๆเลยสมชื่อเลย
โอ
ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์นี่ขนาด
้
265 cc
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดในคลาสช่วงไม่เกิน 300 ละ ได้เป็นเครื่องสูบตั้งจะแรงขึ้นนะคะ ก็จะลุยได้มากขึ้น K-Lion เนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอรุ่นนี้มากๆนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเอารถตัวจริงเนี่ยไปทดลองใช้นะคะ ทั้งแบบวิ่งทางเรียบลุยทางขรุขระเพื่อที่จะมาปรับแล้วก็พัฒนาคุณภาพ ให้เหมาะสมกับการใช้งานในบ้านเราให้มากที่สุด ตัวนี้เนี่ยเขาได้มาเป็นตัวไฟ LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไอตัวไฟ daytime lighting
อ่าฮะ
แบบนี้นะคะ ก็คือมาเป็นทรงบูมเมอแรงเลย ไฟท้าย built-in ที่แบบว่าสวยมากๆนะคะได้เป็น
เหมือนรถยนต์เลยอะพี่
ไฟ lightning แบบนี้เลยนะเท่ๆ แล้วแบบไฟเลี้ยวก็ built-in มาแบบนี้คือสวยแบบสุดมากๆนะคะ ตัวจอนี่ก็ยังให้มาเป็นจอ
อ่า
TFT นะคะเต็มระบบเหมือนเดิมเลยน้องเมย์บอกข้อมูลครบเลยนะคะ
อ่า
ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กขนาด 10 นิ้วด้วยนะ ระบบไฟที่เขาให้มาเนี่ยแน่นอนตัวนี้หนึ่งก็จะมีเป็นตัวชาร์จไฟมีทั้งตัว USB Type A แล้วก็มี
ค่ะ
Type C ให้ด้วย
อ่าฮะ
นะคะ ครบมากๆเลยแล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วย เป็นระบบจุดไฟอเนกประสงค์
ไว้เสียบกล้องอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่บอกเลยว่าใช้งานได้แบบว่าครบเลยนะคะ ระบบเกียร์ ตัวนี้นะคะก็ได้มาเป็นออโต้ CVT เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่เลยเดินหน้าเกียร์ว่างถอยหลัง
อ่าฮะ
แล้วเป็นเกียร์มือลื่นๆแบบนี้เลย เขาทำตัวกรองอากาศออกมานะคะ ยกสูงกว่าเดิมเยอะ อันนี้คือท่อกรองอากาศ
อ่า
แล้วก็ขึ้นไปปลายอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไปตรงนี้
ก็ใต้ชุดสีห้องเครื่องนี้เลยนะเท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยเคลมว่าสามารถลุยน้ำได้สูงถึง
โอ้โห
65 เซนอะเลยล้ออีกนะ
ก็คือ มิดล้อได้เลยนะเนี่ย
ใช่มิดล้อสบายเลยนะน้องเมย์บอกเลยว่าเขา พัฒนามาไอลักษณะท่อแบบนี้เหมือนแบบตัวใหญ่แบบ300-400 ซีซีเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเรื่องระบบระบายความร้อนนี่ก็ไม่แพ้ใครเลยเพราะว่าตัวนี้ได้มาเป็นแผง
อ่า
oil cooler ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วมาพร้อมพัดลมระบายอากาศไฟฟ้าด้วย ตัวหัวบอลลากพ่วงตัวนี้นะคะ ใช้กับพ่วงของที่ร้านได้ทุกรุ่นเลยน้องเมย์
อืม
ก็คือบอกเลยนะคะว่าสามารถลุยงานได้ทุกชนิดเลย
อ้าวมีใครมาอยู่ข้างๆด้วย
มาชมตัวใหม่
อย่ามาชมตัวใหม่เดี๋ยวให้พี่ทิวพูดถึง feeling ตอนขับขี่บ้างว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเค
เครื่องอะดีมากแบบว่ารู้สึกมาตรฐานแล้วก็ขับแล้วแบบมั่นคง
อืม
ตัวแฮนด์เนี่ยค่อนข้างหนักนิดนึงมันเลยไม่ส่ายมากมัน
อ่า
คิดว่าเป็นเพราะว่ารถโครงค่อนข้างใหญ่
ทำให้รถไปตรงได้ดี อืม
พอรถโครงใหญ่
ใช่
<coughs> พวกอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบค่อนข้างแบบแน่นนิดนึง
ใช่ใช่ วงเลี้ยวอะไรเนี่ยกว้างนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าโอเค
แล้ว
นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ รุ่น Ranger 265 ค่ะน้องเมย์ราคาอยู่ที่ 83,900 บาทเท่านั้นเอง
ไม่ถึง90,000ด้วยซ้ำ
ไม่ถึง 90,000 ด้วยซ้ำทุกคนแล้วสเปคที่พูดมาเมื่อกี้นี้นะ สเปคบางอย่างอ่ะคือมันอยู่ในรถที่เป็นไซส์แบบแสน up ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช
ที่ให้มานะ
่
ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับรุ่นนี้ในตอนนี้นะคะ
แล้ว
สามารถผ่อนไฟแนนซ์ได้นะคะ เบาๆเลยเริ่มต้นนี่ประมาณเดือนหนึ่ง 2,000 ปลายๆเท่านั้นเองแน่นอนนะคะว่าที่โชว์รูมของ
โอ้
Jaosuabike นะคะ ก็สามารถทดลองขับได้นะคะ มีเป็นพื้นที่ปิดกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ
อืม
สามารถลองได้ทั้งรุ่นนี้หรือว่าใครอยากทดลองแบบหลายๆรุ่นเปรียบเทียบกันนี้ก็สามารถลองขับได้ทุกรุ่นเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ